พูดถึงงานวันนี้หน่อยวันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย
ครับก็มางาน Converse นะครับผมก็เป็นเปิดตัวรองเท้าใหม่นะครับอีก 2 สีเลยครับแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า พัฒนามาจาก 20 ชนิดกีฬาเลยครับก็ไปลองใส่กันดูว่าสบายแค่ไหนกันใช่แล้วก็
โดยปกติเป็นคนใส่รองเท้าแบบผ้าใบแบบไหน
ครับก็ปกติก็ใส่รองเท้าอยู่แล้วก็ไม่เดินเท้าเปล่าออกจากบ้านเพราะว่าผมไม่ใช่พระเนาะ หยอกหยอกหยอก
เออ
ก็เป็นคนใส่รองเท้าแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆ sneaker อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถใส่ได้ในทุกๆวันแล้วก็ใส่สบายด้วย
อย่างวันนี้ได้ลองใส่แล้วด้วยเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าใส่แล้วเหมือนอะไรนะ
ใส่แล้วเหมือนโอ๊ย
ไม่เป็นไรลูก
ผมไม่ได้ทำนะครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรพี่มาเลย
ไม่เป็นไรลูกพูดไปต่อพูดไปก่อน
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่
ก็เมื่อกี้ถามอะไรครับ
รองเท้าพอลองใส่แล้วรู้สึกยังไงเมื่อกี้บอกแฟนๆไป
อ๋อเมื่อกี้เปรียบเทียบเหมือนว่าใส่บนเหยียบบนปุยนุ่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันใส่สบายอะไรเงี้ย
เออ เป็นไงกับแฟชั่นหลากหลายสีด้วยเห็นว่ารอบนี้มาก็คือมีสีเพิ่มมาด้วย
ใช่ครับก็มันมีทั้งหมดหลายสีมากเลยก็ไปดูกันได้ครับก็จะมีสีเทากับสีชมพูอ่อนครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ
แต่เมื่อกี้เรามีโอกาสได้แบบ
ชอบสีไหนรู้สึกชอบสีเทาเลย สีใหม่นะ
เป็นไงคะได้ลองช็อปบ้างหรือยังลองเลือกบ้างหรือยัง
ลองเลือกแล้วครับแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ DIY ด้วยครับสามารถไปตกแต่งกันเองได้ในแบบของตัวเองอะไรเงี้ย
อะไรที่มันโดนใจโฟร์ทบ้างคะหมายถึงว่าพอเราได้ลองใส่รองเท้าละอะไรที่ชอบ
อะไรที่มันโดนใจเหรอรู้สึกว่า อย่างแรกเลยคือใส่สบายครับแล้วก็มีให้เลือกหลายสีอาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถ เลือกใส่ได้แบบหลายๆสีเลยอะไรเงี้ยให้มันเข้ากับชุดของตัวเองที่ใส่แต่ละวัน
ซึ่งถ้าเป็นรองเท้าในแบบฉบับของโฟร์ทถ้า DIY ได้อยากได้รองเท้าแบบไหนเป็นสไตล์แบบไหน
อยาก DIY ได้อยากได้แบบไหนเหรอ อยากได้แบบที่มันใส่ได้แบบในชีวิตประจำวันแล้วมันก็รู้สึกมันเท่ด้วย เออเพราะว่าเราเป็นคนเท่ไง
ไม่มันจะมีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกว่าเอ้ยรองเท้าเนี้ยมันของเรานะอะไรเงี้ย
ว่ามันเท่
ก็ต้องมีความแบบว่าเท่ๆคูลๆหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไปติดแบบแบ๊วๆไม่ได้สีชมพูเนี่ยอาจจะแบบต้องหลีกไปหน่อยอะไรเงี้ยเออต้องแบบสีดำๆมืดๆหน่อยอะไรเงี้ย
แสดงว่าพอโตแล้วเราก็เลยอยากใส่เป็นแนวคูลๆโอเค
ใช่ครับเพราะว่าผมเกิดมาเท่ครับต้องเด็ก
อ่า
โฟร์ทกับรอง
อ่า
อะไรครับ
ในลอง act บ้างหน่อย
ไหนคนเท่ๆคูลๆเขายังไง
ยังไง เอาเราขึ้นไปที่ข้างบนดีกว่ามองไม่เห็น
เออเท่ๆ อะไรครับ
เอาอะไรเท่
โอ้โห เดี๋ยวนะโฟร์กับรองเท้าอะไรหล่อกว่ากัน
ความเท่ความเท่
ครับ โอ้โห
ความเท่
อ๋อความเท่ใช่ไหมครับรองเท้าเท่กว่าอยู่แล้ว
แต่ถ้าความหล่อนั้น
ความหล่อนะก็ต้องโพสสิรองเท้าจะหล่อยังไงงง
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝาก Converse ด้วยนะครับ ก็บูธนี้ก็สามารถมาเลือกสรรกันได้ครับ ก็มีรองเท้ามีอะไรให้เล่นสนุกๆเต็มไปหมดเลยครับ ฝากด้วยครับ Converse ครับ
ขอถามหน่อย ไปตัดผมมาใหม่เป็นไงบ้างคะ
ครับผมพอดีไปตัดผมแล้วนั่งหลับเลยที่ช่าง
จริงเหรอ
ไม่ใช่เราเล่นก็อยากเปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่า
ทำไมถึงอยากได้ทรงนี้อะคะ
อยากได้ทรงนี้เพราะว่า รู้สึกว่าผมมันยาวจนแบบมันยาวไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยาวเกินแล้วรู้สึกว่าเบื่อแล้วครับเบื่อผมยาวก็เลยตัดผมสั้นอะไรเงี้ย
แต่จริงๆฉันไปแอบรู้มา ว่าเธอตัดผม
อ๋อตามมาร์คคริสนะ
เออ
ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในการตัดสินใจทำให้เอ้ยไอ้มาร์คคริสตัดไม่ใช่ขอโทษที ไม่ใช่ไอ้มาร์คคริส
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันปกติเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว อ่ะที่รักแล้วกันที่รัก ปกติที่รักเขาตัดผมสั้นอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองตัดบ้างอะไรเงี้ย ก็ผมหล่อกว่านิดนึงนะ
ไม่แล้วเดินไปบอกช่างไงเอาเล็บไปบอกช่างว่าอะไร
เปิดลูกมาร์คคริสให้ดูเลย ล้อเล่นก็บอกว่าอยากได้ผมสั้น เนี่ยชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรแบบเนี้ย ก็บอกเปิดผมสั้นให้ดู
อ่ะก็คือบอกว่าอยากได้ผมสั้นประมาณนี้
ใช่ครับ
พอตัดออกมาถูกใจไหมคะ
ก็สบายหัวดีครับเวลาสระผมก็
สบายง่ายดี
มันแห้งเร็วถูกใจถูกใจก็มันหน้าเด็กลงกว่าเดิม ตอนนี้ประมาณ ตอนแรก3 ขวบใช่ไหมผมจะบอกว่า3 ขวบตอนนี้เนี่ย3 เดือนแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอทำไมถึงรู้สึกว่าเหลือ3 เดือนเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกผมยังเป็นแบบว่า baby ไงเขาก็ชอบเรียกว่าน้องโฟร์ท3 ขวบอะไรเงี้ยพอตัดผมแล้วรู้สึกว่ารู้สึกเด็กกว่าเดิม ก็น่าจะลงสัก
ทารกแล้วนะ
สัก3 ปีก็แบบ3 เดือนอะไรเงี้ย
ก็คือทารกเลย
ใช่
แต่เห็นแม่บอกว่าเป็นทรงผมที่ขัดใจแม่
แม่ชอบให้ไว้ผมยาว
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็แต่ว่าผมไปตัดผมบ่อยมากครับ อาทิตย์หนึ่งผมตัดผม3 รอบอะให้มันสั้นลงเรื่อยๆสั้นลงสั้นลงสั้นลง
หมายถึงตั้งแต่ทรงนี้มาเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่อยาก
มันก็สั้นแล้วนี่
ก็มันยาวมันไปตัดแล้วมันรู้สึกว่ามันยาวอีกไปตัดแล้วมันก็รู้สึกยาวอีกก็เลยแบบให้มันจุ๊จู่ไปเลย
รอบหน้าคือ skinhead แล้วนะลูก
ใช่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอะอยากตัด skinhead
ไม่ได้
แต่ว่าผมรอก่อนรอผมบวชก่อนหรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็เลยจะแบบตัดทีเดียวเลย
แต่ว่าทรงผมอย่างนี้มันทำให้แฟนคลับคือรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนโหมดนะหนูจากเป็นมัมหมี่ก็อยากเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นนะลูก
หมดเลยครับ เอายังเป็นแฟนเหรอ
จริงไหมลองถามเขาดูสิ เออ
แฟน
เออเออ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
3 ขวบไง
เออเป็นไงบ้างความหล่อเออความหล่อของเราเป็นไงบ้าง
อะไรความหล่อโหพี่สัมภาษณ์เลยในความหล่อของเราเป็นยัง
ไม่พอตั้งแต่ตัด
ก็มันหล่อไง
ไงบ้าง
ไม่ใช่พอตั้งแต่ตัดมาคือแบบมีคนอวย
เออ อวย
ความ
โอ้ยก็เป็นคนเดิมนี่แหละก็ตัดแค่เปลี่ยนแค่ทรงผมจิตใจก็เหมือนเดิม
เยอะ โอ้
จริงเหรอมีคนทักเยอะไหมอะว่าแบบ
เออ
คุณดูเท่คุณดูไอ้นี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีแบบคนแบบว่าเออโฟร์ทตัดผมแล้วดูดีนะอะไรเงี้ยเออ
พอเขาพูดแบบนี้รู้สึกไงอะ
ใช่ก็ดีใจครับดีใจก็รู้สึกว่าเรามันหน้าตาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โห
นี่แป๊บนึงนะ
ตัดทรงผมหน่อยมันก็หล่อมันก็หน้าตาดีไปหมด
เธอเขินมากเลยนะ
เธอเขินมาเนี่ยหูเธอแดงแป๊ดเลยนะ
เธอเขินมากเลยนะ พอมีคนชมอย่างนี้คือโดยปกติคือมั่นใจหรือว่าเขิน
เออ
เขินเขินสิเวลาคนมาชมก็เขิน
แต่พอตอนนี้คือคุณเขินไปไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเจมินายชมไหมเนี่ย
อะไรครับ
เจมีไนน์ช
เจมีไนน์ชมก็บอกเฮ้ย
มว่า
Amazing ว่ะเพื่อนอะไรเนี่ยผมวันไม่รู้
มีชวนเขาไปตัดด้วยไหมเออพอเขาเห็น
ก็บอกว่าเอ้ยก็ตัดเป็นเพื่อนกันดีจะได้เหมือนกันอะไรเงี้ย เขาบอกเออขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยเออ
เขาตัดผมตรงใหม่ก็เลยไปเดทกันเลยแต่ไปเดทใน
เดท เดทไหนครับ
ไปเดทกับเจมินายในทุ่งเลย
อ๋อ
รับผมทรงใหม่เลย
เออเห็นไหมออกไปเลี้ยง
อันนั้นไปต่างจังหวัดไปถ่ายทำรายการครับเออ
น้องแมว
เห็นเขาโวยวายว่าคุณแกล้งเขาเยอะมาก
ใครแกล้งเจมีไนน์
โพสต์ค่ะ
จริงเหรอ ครับก็ รักดอกจริงอยากเล่นเออ
อ่าเป็นไงทริปนั้นสนุกไหมคะไปเล่นกับน้องควาย
สนุกครับสนุกครับก็เป็นไปถ่ายรายการครับอยากให้เราติดตามชื่อว่ารายการ High Season ครับ ก็ on GMMTV เนี่ยใน YouTube ครับก็ไปติดตามกันได้ครับมี หลายคนเลยในนั้นยังไม่ spoil เดี๋ยวว่ามีใครบ้าง
แต่ยังการตัดผมครั้งนี้มันเกี่ยวกับการฉลองเพลง7 ล้านด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกครับ
เอออ่ะ
ถูกหรือเปล่าก็ตัดเฉยๆแหละแต่ว่าก็ดีใจที่เพลง7 ล้าน
เออ
ไม่ได้ตัดฉลองแล้วครับ
ไงเทคะแนน
ก็ดีใจครับที่เพลงCandidate 7 ล้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเพลงลบยังด้วยที่เพิ่งปล่อยออกใหม่คู่กับเจมีไนน์ น่าจะ6 ล้าน 5-6 ล้านนี่แหละจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับที่ support นะครับแล้วก็ช่วยกันฟังเพลงให้ครบ6 ล้าน 7 ล้านนะครับ
อยากได้สักเท่าไหร่
ไม่ที่จริงไม่ได้อยากไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับก็
อ้าวมันก็อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้สิก็ฟังไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเราทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยตอนร้องเพลงตอนอัดเพลงตอนซ้อมเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้มันไปตามอะไรเงี้ยแฟนคลับ ที่เขาชอบกัน
อย่างคือเป็นไงคะจูบแรกผ่านไป
จูบแรกผ่านไป
เมื่อคืน
ในซีรีส์
เออ
ใช่ ครับผมไม่ใช่จูบแรกในชีวิตครับจูบแรกอันนั้นจูบแรกในชีวิต
โอ้โหอันนี้ขิงเหรอ ขิงเหรอ
ไม่ใช่จูบแรกโอเคนะ
เป็นไงบ้างเออในซีรีส์เป็นอีกหนึ่งซีนที่หลายๆคนชอบ
ครับก็ กำลังเข้มข้นเลยครับน่าจะ EP เอ้ย7 7แล้วครับ7 7 7ใช่7แล้วครับก็เดี๋ยวรอติดตามวันนี้มันวันจันทร์
วันอังคาร
ค่ะ
วันอังคารครับ
ลูก
ก็อีก ศุกร์อีก3วันนะครับก็จะเป็น EP 8ครับก็รอติดตาม EP 8ครับมีอะไรให้ว้าวให้เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
แสดงว่าเราขี้งอนนะดูจากในซีรีส์เราขี้งอนนะ
ใช่ครับ
เราจะมีวิธีการง้อสมมติถ้าเกิดงอนอย่างนี้เขาอยากง้อเราเราต้องง้อด้วยอะไรลูก
ง้อด้วยเพลงครับ
เพลงอะไรดีคะ
เพลงใหม่ที่กำลังจะเอ้ยไม่ใช่
อุ้ยเฮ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 ้ย
เป็นไงล่ะ
spoil เปล่า
spoil เป็นไงล่ะ
ไม่เกี่ยวกับกันนะคะทุกคน
อาจจะตัดผมเพื่อที่จะไปถ่าย MV เพลงใหม่ก็เป็นได้นะ
เขาหลอกเขา
หลอกหรือจริง
หลอกใช่ไหม เอาไหนพูดแล้วคอนเสิร์ตดีกว่าลูกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ คอนเสิร์ตก็ โหอยากให้คือเมื่อเช้าผมไปซ้อมคอนเสิร์ตมารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าจะเซอร์ไพรส์มากและสิ่งเนี้ยสามารถตายได้ ถ้าสมมติ
ใครตาย
ใครตาย
เนี่ยผมสามารถเสียชีวิตได้ถ้าสมมุติว่าผมไม่ฝึกซ้อมดีๆ
เสียงมันยากมากเลย
ยากยากยาก
มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออันนี้คือเล่นกับงูอะ แบบไปฝึกแบบว่าผมจะไปโชว์เล่นกับงูในคอนเสิร์ต
ว่าถ้าในคอนเสิร์ตไม่มี
ผมนี่งูก็เลยรัดมาเนี่ยเห็นปะเนี่ยสองข้างเลย
จริงเหรอ
จริงอันนี้คือรอยบาดแผลจากการโดนงูรัดในการซ้อมคอนเสิร์ต ไม่เชื่องง
ไม่เชื่อ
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 เอาจริงๆเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆ
นี่คือแผลที่ได้ตอนซ้อม
อันนี้คือแผลที่เกิดจากการงูรัด
ซึ่งเกี่ยวกับการซ้อมไหม
มันคือ ทำไมเราถึงต้องแบบซ้อมให้
ใช่เชียว
นี่คือจังหวะ
ก็ มันเป็นโชว์พิเศษไงเกสผมอ่ะไม่ได้เป็นคนรู้เปล่า เป็นงู
ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไป
เป็นงู
อยากจะพูดอะไรก็พูดไป
อาจจะฟังอ่ะเธอพูดไป
อ่ะแล้วไงต่อแล้ว
อ่ะเป็นงู
อะไรครับ
ไงต่อ
ได้ไงลูก
ทำไมถึงได้เป็นงูรู้สึกว่าการไม่มีคิวใครให้ผมได้เลยก็เลยแบบว่า เห็นงูมันเลื้อยผ่านก็เลยว่าชวนมันไปเกส เขาก็ตอบตกลงเลย ก็เลยแบบครับงูจงอางครับ
หนู
ใช่ครับงูจงอาง
แฮร์รี่พอตเตอร์ คุยกับงูได้ ทำไมถึงเมื่อกี้คุณพูดบอกว่ามันเป็นโชว์ที่อันตรายแต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำอ่ะ
<laughs> อันนี้พูดเล่นนะเมื่อกี้ ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วล่ะ
ไม่เมื่อกี้คือไอ้อะ ย้อนกลับมาเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณซ้อมเมื่อเช้าคุณซ้อมโชว์มาแล้วคุณบอกว่าโชว์ของคุณค่อนข้างอันตรายต้องซ้อมหนักมากทำไมถึงเลือกโชว์นี้
ใช่ รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้แฟนคลับ ว้าวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่เหมือนครั้งที่แล้วจริงๆครับแล้วก็ ขอโทษครับ
โอเค
ตามสบาย
ถ้า
แล้ว
โค้ชไม่ทำไมใคร
โดนไม่ใช่
จะไม่ใช่
โอเค
โอเค
ยังไงต่อ
อ่ะแล้วไงต่อครับ
ครับก็อยากให้ไม่เหมือนโชว์ก่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าครั้งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆทั้งของผมและทั้งของเจมีไนน์เลยแล้วก็ทั้งคู่เลยครับก็อยากให้รอติดตามคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับรอบ2อย่าลืมนะครับยังบัตรยังไม่หมดนะครับสามารถไปจองได้ครับแล้วก็ รอบสองเนี่ยรับรอง guest เนี่ยไม่เหมือนรอบแรกครับ อยากให้ทุกคนไปรอบสองถ้าสมมุติว่าไปรอบแรกแล้วจะรู้สึกว่าเสียดายรอบสองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็อยากให้ไป
คือตอนนี้คุณได้เกณฑ์แล้วใช่ไหม
ตามบัตร ได้ครบ2 วันแล้วครับ
เออเกณฑ์คุณวันแรกกับวันที่สองเป็นยังไง
ว้าวไหม
ก็ต้องว้าวทั้งคู่ครับ
เออแตกต่างกันยังไง
แตกต่างจากความสนิทสนมอ่ะ
ใช่คนที่เราไปแอบจีบในทวิตปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตามไม่จบ
ว่า รู้สึกว่า วันแรกอาจจะสนิทแหละเอ้ยไม่ได้ไปสนิทกับเขามากแต่ว่าเอ้ยคนนี้ปลื้มแต่ว่าอันที่สองอาจจะมีความสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มั้ง อะไรครับ
สู้สู้
มีคนที่เคยร่วมงานแล้วด้วยครับ และ
เขาเหรอ
เจมินาย ไม่ใช่เจมินายแต่คืองูจงอาง
อ่ะเราคุณร่วมงานกู
ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้า ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้านี้ไง เออได้
ก็คืออ่ะให้บอกถึงเกสวันแรกก่อนว่า เขาจะทำให้แฟนๆรู้สึกยังไง
ตายตาย
เอาแค่แบบว่า
เขาจะอม
โอเคความรู้สึกความรู้สึก
วิดีโอว่าแบบโอ้ความรู้สึกแบบพอเขาออกมาคู่กับเรา
อันนี้คือวันแรก
นี่คือวันแรกนี่คือวันแรกนี่คือวันแรกวันที่สองวันที่สอง
อ่ะวันที่สองวันที่สอง วันที่สอง
อ๋อเราดีๆ
เร็ว วันที่สอง
อ่ะ อ่ะรอดูได้เลย2 วัน
ครับตายแล้วซวยแล้ว ครับผม
ฝาก
อ่ะ
ครับฝาก นะครับฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับGemini Fourth Run the World Concert นะครับที่จะจัดขึ้นวันที่ 31 นะครับ สิงหาคมและ 1 กันยายนนะครับผมก็บัตรรอบแรกเนี่ยหมดแล้วนะครับ แต่เหลือบัตรรอบ 2 นะครับ รับรองว่า มีความต่างจากรอบแรกแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนรอไปดูกันเองจริงๆวันนั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรนะครับได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ลูกขึ้นไปยืนข้างบนก็ได้